เราแก่แล้วนะคะเห็นอะไรก็ต้องปงแล้วค่ะทุกวันนี้นะคะเราก็ต้นปงนี่แหละค่ะต้นปงนะคะถ้าอยู่บนโคกบนเขานะคะต้นมันก็ไม่ใหญ่แบบนี้ค่ะ สวยงามเหมือนกันค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ต้นปงค่ะ ต้นปงที่สวยงามค่ะต้นปงที่สวยงามนะคะ <laughs> ต้นปงค่ะเฮียปนี้ก็อยากปงเหมือนกันได้ดูชมนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ดูชมค่ะนี่ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขาเอามาปลูกไว้บ้านค่ะ ไว้ตามบ้านนะคะชื่อต้นปงค่ะต้นปงนะคะ สวยงามเหมือนกันค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ได้ดูชมนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ดูชมค่ะนี่ต้นปงนะคะต้นปงค่ะเก๋ๆค่ะ นี่คือต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ต้นปงนะคะ ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะต้นปงสวยๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะสวยงามมากนะคะสวยงามค่ะ อยากให้เพื่อน งามค่ะ ต้นปงนะคะต้นปงก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะต้นปง นี่คือต้นปงนะคะ นะคะวันนี้ก็อยากปงค่ะ ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะต้นปงสวยๆค่ะได้ดูชมนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ดูชมค่ะนี่ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ เก๋ๆค่ะ นี่คือต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ต้นปงนะคะ ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขาเอามาปลูกไว้บ้านค่ะ ไว้ตามบ้านนะคะชื่อต้นปงค่ะต้นปงนะคะ นำเพื่อนๆมาดูนะคะต้นปงค่ะต้นปง ต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ต้นปงค่ะปงนะคะปงที่สวยงามค่ะนี่ก็เป็นต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ต้นปงค่ะปงนะคะปงที่สวยงามค่ะนี่ก็เป็นต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะต้นปงสวยๆค่ะ เก๋ๆค่ะ นี่คือต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ต้นปงนะคะ เก๋ๆค่ะ นี่คือต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ต้นปงนะคะ ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะต้นปงสวยๆค่ะนี่เอามาปลูกไว้นะคะมาปลูกไว้เลยต้นมันก็ใหญ่ค่ะมันงามนะคะ เด็กบางคนไม่เคยรู้นะคะว่าต้นปงเป็นยังไง จะรู้แต่คนแก่ๆนะคะจะรู้แต่คนแก่ ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขาเอามาปลูกไว้บ้านค่ะ ไว้ตามบ้านนะคะชื่อต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ได้ดูชมนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ดูชมค่ะนี่ต้นปงนะคะต้นปงค่ะต้นปงค่ะ ต้นปงที่สวยงามค่ะต้นปงที่สวยงามนะคะ <laughs> ต้นปงค่ะยายปณีก็อยากปงเหมือนกันยายปณีก็เลยนำเพื่อนๆมาดูต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขาเอามาปลูกไว้บ้านค่ะ ไว้ตามบ้านนะคะชื่อต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขาเอามาปลูกไว้บ้านค่ะ ไว้ตามบ้านนะคะชื่อต้นปงค่ะต้นปงนะคะ เราแก่แล้วนะคะเห็นอะไรก็ต้องปงแล้วค่ะทุกวันนี้นะคะก็ต้นปงนี่แหละค่ะต้นปงนะคะถ้าอยู่บนโคกบนเขานะคะต้นมันก็ไม่ใหญ่แบบนี้ค่ะ ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขาเอามาปลูกไว้บ้านค่ะ ไว้ตามบ้านนะคะชื่อต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะต้นปงสวยๆค่ะยายปณีก็เลยนำเพื่อนๆมาดูต้นปงนะคะต้นปงค่ะ สวยงามเหมือนกันค่ะสวยงามเหมือนกันนะคะต้นปงค่ะต้นปงนะคะ งามค่ะ ต้นปงนะคะต้นปงก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นค่ะต้นปง นี่คือต้นปงนะคะ ได้ดูชมนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ดูชมค่ะนี่ต้นปงนะคะต้นปงค่ะนี่เอามาปลูกไว้นะคะมาปลูกไว้เลยต้นมันก็ใหญ่ค่ะมันงามนะคะ ต้นไม้ที่อยู่ในป่านะคะเขาเอามาปลูกไว้บ้านค่ะ ไว้ตามบ้านนะคะชื่อต้นปงค่ะต้นปงนะคะ ต้นปงค่ะ ต้นปงที่สวยงามค่ะต้นปงที่สวยงามนะคะ <laughs> ต้นปงค่ะเฮียปนี้ก็อยากปงเหมือนกัน สวยงามมากเลยค่ะสวยงามมากนะคะสวยงามค่ะ อยากให้เพื่อนได้ดูชมนะคะอยากให้เพื่อนๆได้ดูชมค่ะนี่ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะต้นปงสวยๆค่ะ ต้นปงนะคะต้นปงค่ะ ก็อยากให้เพื่อนๆได้ชมนะคะต้นปงสวยๆค่ะ เราแก่แล้วนะคะเห็นอะไรก็ต้องปงแล้วค่ะทุกวันนี้นะคะก็ต้นปงนี่แหละค่ะต้นปงนะคะถ้าอยู่บนโคกบนเขานะคะต้นมันก็ไม่ใหญ่แบบนี้ค่ะ เด็กบางคนไม่เคยรู้นะคะว่าต้นปงเป็นยังไง จะรู้แต่คนแก่ๆนะคะจะรู้แต่คนแก่ ต้นปงค่ะ ต้นปงที่สวยงามค่ะต้นปงที่สวยงามนะคะ <laughs> ต้นปงค่ะเฮียปนี้ก็อยากปงเหมือนกันต้นปงนะคะต้นปงค่ะให้ดูต้นปงนะคะนำเพื่อนๆมาดูต้นปงค่ะมาดูต้นปงนะคะมาเที่ยวค่ะ นำเพื่อนๆมาดูนะคะต้นปงค่ะต้นปงอ่ะนี่เอามาปลูกไว้นะคะมาปลูกไว้เลยต้นมันก็ใหญ่ค่ะมันงามนะคะเราแก่แล้วนะคะเห็นอะไรก็ต้องปงแล้วค่ะทุกวันนี้นะคะเราก็ต้นปงนี่แหละค่ะต้นปงนะคะถ้าอยู่บนโคกบนเขานะคะต้น